สวัสดีค่ะ คุณแม่แม่ค่ะ เหตุการณ์วันนี้ระทึกมากๆเลยนะคะ น้องบุญรอด มือนะคะพันโดน เชือกพันที่มือนะคะ แน่นมือเลย เมื่อกี้วิ่งกันมานะคะ ตกใจพี่ควานเพิ่งมาเห็นด้วยนะคะ มือพันกับเชือกอันนี้นะคะ
ดีนะเนี่ยมีตุ๊ก เอาไปเป็ดเป็ด
ดูความซนนะคะ
อ๋อ
อันนี้ทำยังไงคะพี่ควานถึงติดได้
ต้องลอกกันครับ
เนี่ยเล่นเนี่ย
เล่นแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเลย
ใช่ม้วนแล้วก็ติดเลย
ม้วนแล้วก็พันมือตัวเองเอาไม่ออกเลย จอมซนนะคะ นี่ออกแล้ว ไม่ต้องล็อกเอาทำเงื่อน
นี่ครับ ถ้าไม่เห็นควันอันตรายเลยถ้าว่าไม่มีคนอยู่เมื่อกี้อันตรายเลยครับ
ทำเงื่อนเอง ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหายใจไม่ออก
เฮ้ย
นี่นะคะ
จุดไฟไล่ยุงให้
จับหนวดฟันเชียวเลย
จะอ้วนจะอ้วน
จุดไฟไล่ยุงให้ก็ยิ่ง
ไม่ดื้อเท่าไหร่หรอกแม่แม่ค่ะ
หายใจไม่ออก
ไม่ดื้อเลย
เลือดเสียไปเป็ด
เตี้ยรถพวกเสียงเพลงงัด
โอ้ยพี่ควานนะคะ
มันเล่นดูเป็นรอยเลย
เรียก ร้องหามีดมีดมีดแล้วก็ตกใจกันหมดคิดว่าน้องขาพันหรือว่าอะไรมาดูมือซิเป็นรอยเลยแน่นเลย
เป็นรอยเลย ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะพ่อดูก่อน
ใจหายใจคว่ำร้องลั่นเลยมือเป็นรอยเลยนะคะ เพราะว่าแน่นมาก
หายใจไม่ออกไง
หายใจไม่ออกตาเหลือกเลย
ตาเหลือกมันกำลังจุดไฟไล่ยุงให้
ตาเหลือกแล้วหายใจไม่ออก
ไปอาเจียงไงไอ้คือว่าอะไรนะ ควันมันเยอะบ่หายใจไม่ออกบ่มองมาเอาติด
อ๋อลูกติดคิดว่าพ่อจุดควันไล่ยุงว่าลูกหายใจไม่ออก แต่ไม่นะคะ เชือกรัดงวงจนเป็นรอยเลยค่ะ คุณแม่ค่ะดูนะคะ ตรงขาวๆนะคะ
ดื้อดื้อมันเกิน
โอ้ยหนูจ๋าเนี่ย แล้วคราวที่เขากลับกันหมดนะหนูอย่าทำอะไรรุนแรงกว่านี้นะบุญรอดไม่มีใครช่วยแล้วนะลูก ไหนดูซิไหนดูมือก่อนเอา นี่นะคะ เป็นรอย
ไหน
เลยมาขอพ่อดูหน่อยจ้า
หง เฮ้ยเดี๋ยวมันขาดลูกฉัน
ดีหายใจดีถ้าแหมบุญรอดไม่อยากจะคิดเลยนะคะ ถ้าคุณพ่อมามองไม่เห็นนี่ น็อกอีกรอบแน่นอนนะคะ คุณแม่ก็งงงวยเลยลูกยืนทำอะไร
จะด้วนนะเนี่ย
เฮ้ยน้องบุญรอดจ๋ามือนี่ควงเก่งนะคะ คุณแม่ขาควงจนเป็นบ่วงเลยพี่ควานโชว์บ่วงหน่อยจ้า
มือเข้าไปติดบ่วง
เอามือเข้าไปติดบ่วงนะคะ แล้วก็หมุนหมุนแล้วก็หายใจไม่ออกนะคะรอยก็ยังอยู่เลยรัดตอนแรกมาถึงก็รัดแน่นเปียมากๆแล้วนะคะ
แล้วก็หายใจไม่ออก รัดบอกมีดถือมากันเต็ม
เพราะฉะนั้นทีนี้นะคะเราก็ต้อง
เฮ้ยดื้อ
ระมัดระวังมากขึ้น เพราะว่าน้องนะคะ เป็นน้องที่กำลังซุกกำลังซนเลย ในการดูแลเอาใจใส่นะคะ เราก็ต้องสังเกตทุกท่วงท่าพฤติกรรมนะคะ
แล้วพาพ่อไป
อันนี้พี่ควานก็แบบคลาดสายตาไม่ได้เลยต่อไปนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว เราก็ ต้องใช้ไหวพริบแล้วก็ต้องแบบดูกันหนึ่งคนนะคะคลาดสายตาไม่ได้เลย นี่เป็นรอยอยู่นะคะ เป็นรอยตรงเนี้ยค่ะขาวๆเลย แน่นเปรี้ยเลยเนาะบุญรอด
น้ำมักไว้ใส่ไฟนี่กูอันตัว เนี่ย
คุณแม่คะบอกแล้วว่าบุญรอดเชือกนี้ไม่มีอะไรที่ธรรมดาเลยนะคะ
เนี่ยเห็นไหมตะกร้าเนี่ยไปนั่งทับจนได้ขยับเข้าไปวันเดียวเนี่ย
ใช่ใช่ ตะกร้าก็คือว่าบุบได้ แต่ก็เรา ก็ยังโชคดีนะคะ ที่พี่ควานยังอยู่ตรงนี้ เพราะว่าทำความสะอาดนะคะ ตอนกลางคืนจะเตรียมตัวให้เข้านอนแล้ว แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยนะคะ ของ ของแม่และลูกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการเลี้ยงช้างนะคะ ต้องใส่ใจมากๆ อย่างเช่นพี่ควานถ้าเป็นการปล่อยปละละเลยไม่หันมามองว่าทำไมรอดนิ่งจังก็อาจจะ มีผลกระทบที่ร้ายแรงกว่านี้แน่นอนเลยนะคะ แต่การเลี้ยงดูนะคะ ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะคะ การทำความสะอาดนะคะ พฤติกรรมต่างๆของเขานะคะ เจ็บป่วยไหมซึมไหมหรือว่า
นี่ยังไม่จบอีก
เป็นอย่างไรนี่ไม่ได้กลัวนะคะ คุณแม่ขา
ปลายเชือกยังอยู่ไงแต่ก็หมดแล้ว
น้องไม่เอาแบบนี้แล้วบุญรอด
กินไม่ได้หรอกหมาน้อยกินนี่
เพราะฉะนั้นเจ้าอ้วนของเราก็ยังมีทีเด็ดมากมายเลยค่ะ ไม่จำเลยนะคะ เจ็บก็ไม่จำเลย วันนี้เอาคลิปนะคะ ความน่ารักแล้วก็การอัปเดตนาทีระทึกของบุญรอดนะคะ มาให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ เจ้าหนูของเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องตอนนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะต้องตัดนะคะ เพราะไม่งั้นก็ อาจจะทำอันตรายอีกได้นะคะ เพราะว่าน้องก็กำลังซุกซนนะคะ อยากรู้อยากลองเรื่องราวต่างๆนะคะ อะไรที่ อยากจะทำก็ทำเลยนะคะ แล้วยิ่งเราแบบคลาดสายตาก็จะไม่ดีเลยนะคะ พี่ควานก็ทำความสะอาดนะคะ รอบดึกรอบเย็นนะคะ กลางคืนนะคะ จะได้มีที่นอนกัน
เปิดน้ำหน่อยดิ
ค่ะก่อนนอนก็ต้องดูแลนะคะ ความเรียบร้อยนะคะ เช็ค คอกให้ดื่มน้ำกันนะคะ ไม่ต้องมาเอื้อมเลย เนี่ยนะคะตะกร้าผลไม้ก็ จะบีอีกคันอีกอันนึงแล้วนะคะ
ถอยตูด เอาตูดไปนั่งครับ เป็นรอยเลย
เป็นรอยเลย เป็นรอยมือที่ดีนะ บุญรอดมันไม่เข้า ไม่ตอนแรกที่แม่ควานนะคะ เข้ามาเห็นคิดว่ากะยังไงมันบาดเข้าไปถึงงวงแน่นอนเลย ใจตกไปอยู่แต่ตุ่มเลยนะคะ เพราะว่ารัดแน่นจนแบบข้างล่างมันพองเลยอะค่ะ แล้วก็คิดว่า
จนข้างล่างมันรีบอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ข้างบนมันพองแล้วไง เหมือนเลือดไม่เดินประมาณนี้ แล้วก็คิดว่าเชือกมันน่าจะเข้าไปในเนื้อรอดแล้วนะคะ กลัวมากตอนแรกโอ้โห ไม่ได้เลยเนาะไม่ได้เลย วันนี้ก่อนนอนนะคะนำคลิปความเป็นอยู่นะคะ ความน่ารักความสดใสนะคะ มาฝากแม่ๆกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องบุญรอดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ